เอาล่ะทุกคนครับ ก็เจ็บ เจ็บ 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 ผมก็พากย์เสียงครั้งแรกครับ แต่ตอนนี้บ้านผมฝนตกก็น่าจะได้ยินเสียงฝนตกแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาของ รอของ เอาของ เอ้ย พูดอะไรไม่รู้ แป๊บนึง ในนี้มีอาหาร เอามาหมดเลย ฝนตกช่วยด้วย อันนี้ผมพากย์นะครับ ไม่ใช่แบบเล่นจริงๆ ก็อันนี้ไม่ได้ อันนี้ก็ไม้ถ่านครับ ได้มาเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมขอไม่พากย์เสียงชั่วคราวหน่อย โอเคครับ กลับมาแล้ว เดี๋ยวขอเอาของให้หมดเลย เดี๋ยวผมค่อยเซฟเตียงอ่ะ มันมีสามหลัง ตอนผมเริ่มมา ท่านผู้ชมก็จะรู้สึกว่าทำไมผมกลายเป็นอันนี้ เพราะว่าผมตายนะครับ ผมตายตั้งแต่ตอนนั้น ผมเล่นค้างไว้แล้วผมก็ตาย แล้วผมก็ปรับโหมดไอ้นี่ไว้ ผมตายเลย ผมก็ได้สร้างโลกใหม่ แล้วก็มาเป็นเนี่ย นี่ซอมบี้น้ำว่าไง ซอมบี้น้ำ ไปหาครับ เดี๋ยวไปหาอีกหลัง อีกหลังตรงนู้น ไม่ใช่ตรงที่คุณเห็นนะครับ ตรงเนี้ย ตรงนี้ต่างหาก นี่มีหลุมเป็นอันนี้ด้วย ชึบ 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 น่าจะมีของดีอ่ะ ไม่ติดบั๊ก เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ว่าเปลี่ยนกล่อง ใช้ได้ อาหารก็อันนี้ เดี๋ยวเก็บไว้อย่างนี้แล้วกัน ค่อยเก็บรวดเดียว ชอบ ชอบ เอาไม้ก็คราฟอันนี้หมดเลย เนี่ย อันนี้ก็เซฟ เดี๋ยวผมก็สร้างบ้าน เดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อน เอ้ย ผมจะไม่ฆ่าแกะเพราะว่าผมมีเตียงอะ เตียงในเต็นท์อะ โชคดีเกินได้เตียงสามอัน ผมจะไปตรงนู้นเพราะว่ามันแบบ ยังไงไม่รู้อะ เห็นไหมน่ะ ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม กำลังไป เฮ้ย อันนี้ไว้ปลูก วิ่งไป วิ่งไป Let's go จุ๋ม ปลาน้อย เฮ้ย อันนี้เอาไว้สักต้นหน่อย สักสองต้นก็ได้ เออ พอดี ไว้ปลูกแล้วเอาไปกิน Let's go มา เอาของเหมือนเดิม ที่ผ่านนี้ก็ โอ้ และเต็นท์อะไรวะเนี่ย เซฟเลย อือหือ เหมือนเดิมทุกอย่างจริงด้วย เก็บเข้าไป อ้าว ไม่ใช่ไหมครับ จริงๆ มันก็เป็นอย่างเงี้ย โอ้ เอาอีก เอาของมา เออ เออ อือหือ อือหือ แล้วเดี๋ยวก็เอาไม้มาคราฟต่อ ชึบ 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 อึบ อึบ จุ๊บ นี่ก็ อือหือ เดี๋ยว เดี๋ยวคราฟไม้แป๊บนึง โอเค มาละ แป๊บเดียวจริงๆ ด้วย เซฟ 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 ชึบ ชึบ เออ เออ เจ็บ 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 เออ เจ็บ เออ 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 บ่ออะไรมันข้างทะเลก็มี เดี๋ยว ปลูกเลย ขอเม็ดหน่อย เอาปลูกข้าว ไม่ได้สักต้นเลย เอาแค่เม็ดเดียวก็ได้วะ แล้วใส่อะไรเนี่ย เอามาตรงนี้ทำไมเนี่ย ว่าไงซอมบี้ ปลูกเลย ตีซอมบี้นี่ ไม่มา ไม่กระตุกก็ไม่ตี บ้านแปลกๆ คราฟอันนี้แป๊บ คราฟเลย คราฟเลย อุ้ย สองแพ็ค สองแพ็คละ สตีฟเก็บได้ไงวะสองแพ็คเนี่ย เอาเผา เอาถ่านใส่ไว้ ดูดิ ถูกไหม เอาเสียถ่านหนึ่งฟรี อันหนึ่งฟรี เสียถ่านหนึ่งฟรีเลย โอ้ ก็กราบสวัสดีครับ ก็แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยรอภาคต่อไปครับ EP 2 ค่อยรอ EP 2 นะครับ โอเคไหมครับ Goodbye นะครับผม สาธุ 9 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 9.